ถือเป็นความโชคดีของน้องหมาจรตัวนี้จริงๆค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นหลงมาจากไหน หรือใครเอามาปล่อย แต่น้องอยู่ตรงจุดนี้มานานถึงหกเดือนแล้วค่ะ ซึ่งคุณต๋องคนนี้นะคะ ก็จะคอยให้ข้าวให้น้ำน้องค่ะ จนมั่นใจแล้วว่าน้องไม่มีเจ้าของแน่ๆ และวันนี้ค่ะ เขาก็เลยไปรับน้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว หลายคนนะคะอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมปล่อยให้น้องรอนานถึงหกเดือน แต่บางทีนะคะ หมาที่เขาไม่คุ้นคนก็ต้องใช้เวลาในการผูกมิตรทำให้เขาไว้ใจและเชื่อใจ จนสามารถกล้าเดินตามเราได้อย่างมั่นใจไม่เกิดความระแวงค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็ต้องดีใจไปกับน้องหมาลายแพนด้าตัวนี้ค่ะ ที่มีคนรักและห่วงใยเขาขนาดนี้ ต่อไปนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องนอนตากแดดตากฝน คอยวิ่งหลบรถอีกต่อไปค่ะ และเมื่อไปถึงบ้านนะคะ เขาก็มีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว ก็เลยแยกโซนกันไว้ก่อนเพื่อสร้างมิตรและความเข้าใจจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติค่ะ
Okay.
และเมื่อยังเข้ากับหมาไม่ได้ ก็เข้ากับแมวไปก่อนละกัน แหม ลายเดียวกันซะด้วยทั้งหมาทั้งแมว ก่อนที่เจ้าแพนด้านะคะ จะถูกจับอาบน้ำเช็ดตัวล้างคราบหมาจรออกไปจากตัวให้หมด ยังไงนะคะ ก็ฝากเอ็นดูแพนด้าด้วยนะคะ หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ชาวเน็ตก็ทั้งเข้ามาชื่นชมและขอบคุณที่เมตตาน้องหมาพร้อมบอกว่าต่อไปชีวิตคนรับเลี้ยงจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ แล้วแววตาของน้องหมาเหมือนเขาจะมีความสุขมากเลยนะ แลดูยิ้มดีใจตลอดเวลา แหม กว่าจะมารับกันได้ ก็ให้รอจนหน้าดำหมดเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ